พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่3สิงหาคมคริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณรีพาสเล่ อรุชาแทนซาเนีย ในหัวข้อเรื่องน้ำท่วม อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 29 ข้อ 7 ถึง 11 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 29 ข้อ 10 ถึง 11 พระเจ้าประทับเหนือน้ำท่วมพระเจ้าประทับเป็นพระราชาเป็นนิจ ขอพระเจ้าประทานพระกำลังแก่ประชากรของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ประชากรของพระองค์ให้มีสันติภาพ คุณรีพาสเล่เป็นพยานว่า
เมื่อลูกชายของดิฉันต้องอยู่ในห้องพยาบาลทารกแรกเกิด สุขภาพและความสามารถในการหายใจด้วยตัวเอง อยู่นอกเหนือการควบคุมของคนเป็นแม่อย่างดิฉัน นอกจากนี้ พ่อตาของดิฉันล้มป่วย รถของดิฉันสตาร์ทไม่ติด และเรามีปัญหาเรื่องท่อประปาที่บ้าน หากดิฉันไม่พยายามคิดเชิงบวกกับเรื่องที่เกิดขึ้น ดิฉันก็คงสิ้นหวังอย่างแน่นอน เช้าวันหนึ่ง ดิฉันอ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 29 โดยข้อ 10 ถึง 11 เป็นข้อที่สัมผัสใจดิฉันอย่างยิ่ง บริบทก่อนหน้านี้กล่าวถึงป่าไม้ ภูเขา และต้นไม้ใหญ่ตั้งตระหง่าน ผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดีกล่าวถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้าผู้น่ายำเกรง แต่ข้อ 10 ผู้เขียนกล่าวถึงน้ำท่วม นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกประหลาดใจ แต่ดาวิดกล่าวว่า พระเจ้าทรงครอบครองเหนือน้ำท่วม คือเหนือด้านที่หยาบกระด้าง และดื้อดึงของเราทั้งหลาย แม้ว่าดิฉันรู้สึกแปลกใจ เพราะพระคัมภีร์ตอนนี้ แต่พระเจ้าไม่ทรงประหลาดพระทัยกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉันไม่สามารถคิดในแง่บวก ได้มากไปกว่าการที่ลูกชายจะสามารถหายใจได้เต็มปอด เมื่อตระหนักถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าในทุกแง่มุมของชีวิต ดิฉันสามารถขอพรจากพระเจ้าแห่งสันติสุขได้ ดิฉันไม่จำเป็นต้องมีทัศนคติเชิงบวกตลอดเวลา ดิฉันรับรู้ได้ว่าชีวิตลำบากอย่างยิ่ง แต่แทนที่จะพยายามทำให้ตัวเองมีความหวัง ดิฉันขอให้พระเจ้าประทานกำลังและสันติสุขแก่ดิฉัน โดยรู้ว่าพระเจ้าทรงปกครองดิฉันแม้ในยามยากลำบาก ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้ายังทรงครอบครอง แม้ในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากในชีวิตของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน พยาบาลแผนกทารกแรกเกิด ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงครอบครองอยู่ แม้ในสถานการณ์แห่งความยากลำบาก โปรดอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยฤทธิ์อำนาจและสันติสุขของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ